วันนี้จะพาไปดูรถโมเดล Honda นะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบ Honda คงจะรู้จักรถใน body นี้นะครับ นั่นก็คือ Honda Integra DC2 Type R นั่นเองนะครับ ความพิเศษคันนี้นอกเหนือจากความที่เป็น Type R แล้วนะครับ ก็จะตกแต่ง Modify ด้วยชุด part นะครับของ Spoon Sports นะครับ น่าจะ complete set เลยก็ว่าได้นะครับ ภายนอกมีอะไรบ้างนะครับ จากด้านหน้า เขาเรียกว่าฝากระโปรงหน้านะครับ เป็นคาร์บอน bonnet hood นะครับ แล้วก็มี front lip spoiler ก็คือลิ้นหน้านั่นเองนะครับสำหรับ DC2 ด้านหน้าเนี่ยจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับ ด้านหลังเนี่ย ก็จะถูกปรับแต่งเข้าไปจะมีท่อ Spoon Sport นะครับ N1 นะครับ สุ้มเสียงเร้าใจเลยแหละถ้าเป็น รถจริงนะครับ สำหรับเอาไปใช้งานในสนามนะครับ แล้วก็ถ้าชอบเสียงเงียบหน่อยก็จะเป็นเวอร์ชัน Street Use เนาะแต่ในโมเดลนี้จะเป็นแบบ Type แรกนะครับ ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อสีดำ น้ำหนักเบานะครับเขาเรียกล้อรุ่น SW 388นะครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ จะเป็น ดุมล้อ 5 รู 114.3 นะครับ เนื่องจากเอารถสเปคพื้นฐานปี 98 หรือแม้กระทั่งสามารถเอาปี 2000 สเปคก็ได้ ซึ่งจะมีสีเหลืองสามารถเอามา modify ต่อเติม part เติมของแต่งได้ง่ายนะครับ ภายนอกก็จะมีสติกเกอร์นะครับรอบคันคาดหน้าคาดหลังนะครับสติกเกอร์ข้างนะครับ ยุค 90 ก็จะรู้กันดีว่ามีสติกเกอร์ Advan อยู่ตรงมุมไฟเลี้ยวนี้ด้วยนะครับ จากโมเดลเนี่ยเขาใช้เบาะน่าจะเป็น Recaro SR3 นะสีแดงนะครับ แต่สำหรับตัว 2000 สเปคแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีเบาะที่เป็นสีเหลืองมาด้วยนะครับ บางคนถ้าเป็นสายลึกสายซิ่งจริงๆก็อาจจะเปลี่ยน เขาก็จะมีเบาะ Spoon Bucket Seat นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด 3 Generation ที่เป็นหลังแข็งนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ